สวัสดีค่ะ วันนี้จะพายืดผมนะคะ ครบ 1 ปีแล้วนะคะ ที่ยืดผมมา เดี๋ยวจะให้ดูผมนะคะ ก่อนยืด ยาวประมาณนี้ ขั้นตอนแรกที่จะทำนะคะ ก็คือไปสระผม สระผมให้สะอาดนะคะ ประมาณ 2 รอบ ไม่ต้องลงครีมนวดผม ไม่ต้องลงทรีทเมนต์ คือสระให้ผมสะอาด หนังหัวสะอาด เพราะว่ากว่าเราจะได้สระอีกครั้งก็ประมาณ 3 วัน ไปสระผมก่อนนะคะ สระผมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเป่าผมให้แห้ง ไม่ต้องแห้งสนิทก็ได้นะคะ แค่แห้งพอหมาดๆแค่นั้นเองค่ะ เป่าผมเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงน้ำยายืดผมกัน เราจะใช้แบบเดิมนะคะ ทุกปีเราก็จะใช้แบบเดิมค่ะ เพราะว่าเราเคยใช้แบบไหนเราก็จะใช้แบบนั้นนะคะ นี่ขวดสีเขียว เอ้ย กล่องสีเขียวนะคะ โรแลน ซื้อมา 2 กล่อง กล่องใหญ่กล่องหนึ่ง กล่องเล็กกล่องหนึ่ง เผื่อมันไม่พอ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ 2 โกก ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนแรกก็คือใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ให้ทั่ว ข้างในกล่องจะมีวิธีทำบอก ทำตามได้เลยนะ วิธีทำทุกขั้นตอน ใส่อะไรก็ได้นะ ยกเว้นโลหะ ได้ประมาณนี้ จะแบ่งอย่างนี้ อย่างนี้ หรือว่าทีเดียวข้างหลัง ข้างหลัง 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 เข้ามาข้างหน้าอย่างนี้ ทีเดียวเลยก็ได้นะ เขาไม่ได้แถมมาให้นะ ถุงมือนะ ไม่มีนะ ในคู่มือเขาบอกว่าให้เว้นโคน 1 เซน อีอี คุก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  ให้มันเข้ากันก่อน <laughs> ชีวิต อยากสวยต้องอดทน มองเห็นเปล่า เห็นไม่เห็นก็แล้วแต่ <laughs> โดนคอแล้ว ใครเป็นไมเกรนก็นะ อดทนเอานะ ไม่ต้องดึงนะ ไม่ต้องกระชากนะ เบาๆมือนะ ผมเรา ไม่ต้องงกนะ ใส่ไปเลยให้เต็มที่ บอกตัวเอง ว้ายว้ายว้าย เข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ตึ๊ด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  อุ๊ย ผมเราก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย เอาหวี ทิ้งไว้ 20-30 นาทีนะคะ เช็คผมทุก 10-15 นาที เดี๋ยวเรามาจับเวลากัน ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ ทดสอบเส้นผมก็คือ หยิบมา 1 เส้น หยิบ ลองยืดดูนะ ไม่ขาด แสดงว่าได้แล้ว แต่ขออีก 10 นาทีแล้วนะ จะได้ครบ 30 นาที ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการล้างออก ล้างโดยไม่ต้องใช้แชมพูนะคะ ไม่ต้องสระผมนะ ไม่ต้องใช้ครีมนวดใดๆทั้งสิ้น คือใช้น้ำเปล่าล้างให้สะอาด และที่สำคัญ อย่าให้เข้าตานะ อันตรายนะ ล้างผมเสร็จแล้วนะคะ ปวดหลัง มันต้องก้มอะ เป่าเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำอะไร หนีบค่ะ หนีบให้ตรงค่ะ โอ้ย ทุกคน เปลี่ยนมานั่งแล้ว นี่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  อ่ะ อันนี้แหละ เดี๋ยวหนีบให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาดูอีกทีนึงเลยแล้วกัน อุ้ยแค่นี้ก็ฉ่ำโบ๊ะแล้วอะ ฉ่ำโบ๊ะ มันจอสระอึ้งมากเลยนะ ถ้าผมเราตรงแล้วอะ เราก็จะสวยขึ้นประมาณสัก 150% อย่างเงี้ย อันนี้คือน้ำยาโกก โกกผม อ่ะ เหมือนเดิมแบ่งค่ะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ เว้นโคนไว้1 เซนติเมตรจ้า ฉันทำจะเสร็จแล้ว ฉันไม่ได้กดถ่ายอีกแล้ว คุยกับใครอีกแล้ว ไม่รู้นะ แต่ขั้นตอนนี้คือหวีให้ตรงนะ เราต้องการผมทรงยังไงอะหวีไปอย่างนั้นเลยนะ มันเป็นการล็อก โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน 20 นาที 20 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างออก ล้างให้สะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าใช้ครีมนวดได้ หรือว่าทรีทเมนต์ได้นะคะ ล้างให้สะอาดเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะ ล้างผมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะไม่มีอะไรแล้ว หรือเปล่า มีอยู่ ก็จะมีเป่าผมแล้วก็จัดทรงผม จัดแต่งทรงผมตามใจชอบ ใครอยากตรงขนาดไหนก็หนีบให้ตรงสนั่นหวั่นไหวไปเลยค่ะ ที่จริงจะสิ้นสุดแค่นี้ก็ได้นะ ใครไม่อยากหนีบผมก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราขอหนีบเก็บนิดนึง ข้างหลังให้หน่อย อีก 3 วันเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะมาสระผมให้ดู อันนี้ก็อย่ามัดนะคะ อย่าแง้มๆนะคะ แล้วก็เป็นไม่ได้ก็อย่าเหน็บหูนะคะ ทำยังไงก็ได้นะคะ อย่าให้ผมงอ จนกว่าจะครบ 3 วัน เจอกันค่ะ วันที่ 2 ของการยืดผมนะคะ ยังไม่ได้สระ แต่หัวมันมาก ก็จะมีหยิกงอตรงนี้ ตั้งใจจะสระพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูค่ะ 3 วันแล้วนะคะ พอดีเรายืดผมวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส วันนี้วันพฤหัส เป็นวันที่ 3 เลย หัวมันมาก เดี๋ยวไปสระผมแล้วเดี๋ยวมาเป่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สระผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเป่าผมให้แห้ง เอาบำรุงนี่ ฉีดผมหอม ขออนุญาตไปเขียนคิ้วแป๊บนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ยืดผมเองด้วยงบ 99 บาท ให้ดูข้างหลังนะ อันนี้ยังไม่ได้หวีผมเลยนะ <laughs> หวีอยู่ไหนอะ ไม่รู้เหมือนกัน ให้ดูผมข้างหลังค่ะ มองเห็นเปล่าก็ไม่รู้นะ ให้ดูไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ